อ่า นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับตอนนี้มาเยี่ยมแลบของอาจารย์พิทักษ์นะครับแล้วก็วันนี้มาเจอกับน้องๆในห้องแลบนะครับชื่ออะไรครับเอ่ยชื่ออะไร
ครับชื่ออานนท์ครับ
ครับชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อนนท์ครับ
ชื่อนนท์นะครับชื่ออะไรครับ
ครับผม
ชื่อหญิงค่ะ
ชื่อหญิงนะครับเอานี้วันนี้นนท์กับหญิงจะมีอะไรให้เราดูครับวันนี้
ครับคืออันนี้เป็นแลบของอาจารย์พิทักษ์นะครับส่วนผมสองคนก็เป็นเด็กเป็นนิสิตปริญญา
ปริญญาโทค่ะ
โทครับ
นะฮะ
ครับในแลบของอาจารย์พิทักษ์ครับโดยแลบเนี้ยครับจะเน้นการสังเคราะห์สารอินทรีย์ครับในกลุ่มอินโดครับโดยใช้ปฏิกิริยาชื่อว่าLarock
ครับ
heteroannulation ครับ
ครับ
โดยในแลบเนี่ยครับก็มีการศึกษาเรื่องกลไกการเกิดปฏิกิริยา mechanistic study ครับ
สารกลุ่มนี้เอาไปใช้ทำอะไรอะครับ
ครับคือสารกลุ่มนี้เป็นสารที่ เป็นสารออกฤทธิ์ครับใช้เป็น anti cancer ได้ครับผม
ครับเป็นสารต้านมะเร็งนะครับ
ครับผม
โอเคครับ วันนี้ถ้าสนใจอยากจะทำงานร่วมกับอาจารย์พิทักษ์ติดต่อที่ไหนเอ่ย
ก็ถ้าสนใจที่จะทำงานร่วมกับอาจารย์พิทักษ์นะคะก็สามารถติดต่อมาได้ที่ภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้เลยค่ะ
ครับติดต่อที่ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับโอเควันนี้ขอบคุณหญิงกับนนท์มากๆครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ